สวัสดีครับ วันนี้ช่องข้างสนามจะนำคุณผู้ชมไปดูข้อมูลของ 28 สาวนักตบลูกยางทีมชาติไทยที่จะใช้ลุยศึกใหญ่ในปี 2568 นี้นะครับ ซึ่งในยุคที่โค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรกลับมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยอีกด้วยนะครับโดยได้เรียก 28 นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเข้าแคมป์ฝึกซ้อม โดยมีทั้งนักวอลเลย์บอลหญิงตัวหลักที่ส่วนใหญ่เล่นอยู่ในต่างประเทศนะครับ แล้วก็รวมไปถึงผู้เล่นที่เล่นอยู่ในประเทศ และที่ขาดไม่ได้ก็คือดาวรุ่งที่มีแววดีครับ สูงยาวเข่าดี มีฝีไม้ลายมือที่ติดทีมชาติมาเป็นครั้งแรกนะครับ เป็นทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกด้วย เรามาดูกันว่าจะมีใครบ้าง จะถูกอกถูกใจกองเชียร์แฟนๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหรือไม่ เรามาไล่เรียงกันทีละคนเลยนะครับคนแรกครับเป็นใครไปไม่ได้ น้องบุมบิมชัชชุอรโมกศรีนะครับ เธอเป็นสาวจากจังหวัดบุรีรัมย์ส่วนสูงของบุมบิมก็คือ 180 เซนติเมตรอายุ 25 ปีแล้วนะครับ ตำแหน่งตัวตบหัวเสา ปัจจุบันสังกัดสโมสรวิกโตรินะฮิเมจิ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เธอเป็นตัวความหวังของทีมลูกยางสาวไทยเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าน้องนั้นมีทักษะการตบที่เฉียบขาดครับ มีบุคลิกที่น่ารัก หน้าตาจิ้มลิ้มเป็นดาวเต้นประจำทีมด้วยนะครับ รับรองว่าถูกตาต้องใจแฟนๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรวมไปถึงชาวต่างชาติอย่างมากมายเลยนะครับสำหรับน้องบุ๋มบิ๋มคนที่ 2 เป็นน้องเพียวอัจฉรพรคงยศนะครับสาวเพียวนั้นเป็นคนนครศรีธรรมราช สูง 180 เซนติเมตรอายุ 29 ปีแล้วนะครับ เล่นในตำแหน่งตัวตบหัวเสา สังกัดสโมสร NEC Red Rocket ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เธอเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลที่มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมอ่านเกมได้เฉียบขาดนะครับ มีกิริยามารยาทร่าเริงแจ่มใสน่ารักเลยทีเดียวครับสำหรับน้องเพียวอัจฉรพรคงยศคนที่ 3 น้องยูฟ่าดลพรสินโพครับ สาวจากเมืองขอนแก่น เจ้าของส่วนสูง 175 เซนติเมตรอายุ 20 ปีนะครับ ปัจจุบันสังกัดสโมสรเพรสตีจอินเตอร์เนชั่นแนลอารันมาเรยามางาตะประเทศญี่ปุ่นนะครับน้องยูฟ่านั้นเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับ เป็นตัวตบหัวเสาก็ได้ รวมไปถึงมีฝีมือในการเซตก็ยอดเยี่ยมนะครับ มีการอ่านเกมที่ชันฉลาดไหวพริบดี มีความมั่นใจในตนเองสูงนะครับ คนที่ 4 คนนี้ขาดไม่ได้อย่างแน่นอนครับ น้องบีมพิมพิชญาก๊กรัมย์ครับ สาวจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้น้องบีมอายุ 26 ปีแล้วนะครับสูง 178 เซนติเมตร สังกัดสโมสรคุโรเบะอาคาเฟรี่ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตำแหน่งที่ถนัดของน้องก็คือตัวตบตรงข้ามหัวเสา พูดถึงยี่ห้อของบีมพินชยา การันตีได้เลยว่าคุณภาพเต็มถังอย่างแน่นอน เป็นความหวังของทีมวอลเลย์บอลสาว ทีมชาติไทยอย่างแน่นอนครับคนนี้ คนที่ 5 ก็ฝีมือยอดเยี่ยมไม่แพ้กันนะครับก็คือน้องโมเมธนชชาสุขสด สาวจากสุพรรณบุรีนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับคนนี้อายุ 24 ปี สูง 180 เซนติเมตร ตำแหน่งตัวตบตรงข้ามหัวเสา ปัจจุบันสังกัดสโมสรขยองบกคิมชอนไฮพาสจากเกาหลีใต้นะครับ น้องโมเมมีรูปร่างที่สูงเพรียว กระโดดได้สูงนะครับ มีการตบที่รุนแรง เล่นอย่างชาญฉลาดนะครับ เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะติดทีมชาติไทยชุดนี้ครับคนที่ 6 กัปตันแนน ทัดดาวนึกแจ้งนะครับ สาว101อายุ 31 ปีแล้วนะครับ ทัดดาวสูงถึง 186 เซนติเมตร ปัจจุบันสังกัดสโมสร TFU Blue Class ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตำแหน่งที่ถนัดของเธอก็คือตัวบล็อกกลาง ด้วยความโดดเด่นของส่วนสูง และหน้าตาที่น่ารัก เธอมีรอยยิ้มที่มีเสน่ห์นะครับทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลหลงรักเธอโดยไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียวครับ คนที่ 7 เจ้าเตยหัตถยาบำรุงสุขครับ เตยนั้นเป็นสาวชัยภูมิ ปัจจุบันอายุ 31 ปี ส่วนสูง 180 เซนติเมตร สังกัดสโมสรโตโยต้าออโตบอดี้ควินซี่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เล่นในตำแหน่งบอลเร็ว เตยนั้นมีการตบที่รวดเร็วรุนแรงนะครับ บล็อกก็ใช้ได้เลยทีเดียว เป็นสาวสวยหน้าตาเก๋ ยิ้มทีนี้ใจละลายเลยนะครับสำหรับสาวเตย เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของใครหลายคนเลยทีเดียวครับคนที่ 8 ครับ น้องไก่วิมลรัตนพันธ์ สาวจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ น้องมากับความสูง 180 เซนติเมตร อายุ 22 ปี สังกัดสโมสรกุมมะกรีนวิง ประเทศญี่ปุ่น เล่นในตำแหน่งบอลเร็วนะครับ น้องมีหุ่นที่ผอมเพรียว สามารถกระโดดได้สูงนะครับ เป็นตัวตีบอลเร็วที่ดีมาก เป็นอนาคตความหวังของทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยเลยทีเดียวครับคนที่ 9 คนนี้ขาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ กัปตันผู้พรพรรณเกิดปราชญ์ สาวจากนครพนมนะครับ มากับส่วนสูง 173 เซนติเมตร อายุ 31 ปีแล้ว ตำแหน่งตัวเซตนะครับ ปัจจุบันสังกัดสโมสร ออร์แลนโด วาลคิรี ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ กัปตันผู้นั้นเป็นหญิงเก่งหัวใจแกร่ง โลดแล่นในลีกชั้นนำของประเทศ มหาอำนาจลูกยางโลกอย่างสหรัฐอเมริกา เธอคือหัวใจของทีมอย่างแท้จริงนะครับ สร้างผลงานอันเอกอุให้กับทีมชาติไทย และชื่อเสียงยังดังไกลไปถึงต่างประเทศ โดยเฉพาะมหาอำนาจอย่างอเมริกานะครับ ซึ่งตอนนี้ชมพู่เองก็สร้างผลงานได้อย่างดีทีเดียวครับ ให้กับต้นสังกัด คนที่ 10 ครับ นุกนิกณัฐณิชาใจแสน คนนี้เชียร์เลยนะครับ สาวเมืองนกชัยนาทครับ อายุ 26 ปี สูง 172 เซนติเมตร เล่นในตำแหน่งมือเซตนะครับ สังกัดสโมสร PFU Blue Class ประเทศญี่ปุ่นฮะ คนนี้คาดว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังเสริม เป็นตัวสับเปลี่ยน และเป็นอนาคตมือเซตของทีมชาติไทย ต่อจากชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับน้องมีหน้าตาที่จิ้มลิ้ม มองทีใจละลาย ด้วยลีลาการเซตที่โดดเด่นโดนใจ และมีรอยยิ้มที่พิมพ์ใจทีเดียวครับ คนที่ 11 นะครับ คนนี้เป็นหัวใจของทีมเช่นเดียวกันครับ เจ้าแป้นปิยนุชแป้นน้อย อายุ 35 ปีแล้วนะครับ สูง 171 เซนติเมตร เป็นสาวจากจังหวัดนครศรีธรรมราช เล่นในตำแหน่งตัวรับอิสระหรือลิเบโร่นะครับ ถึงปิยนุชจะมีอายุที่มากขึ้นนะครับ แต่ฝีมือและประสบการณ์นั้นยังหาตัวจับยากในตำแหน่งตัวรับอิสระก็ยากที่จะหาใครมาทดแทนเธอได้จริงๆนะครับ ต้องยอมรับว่าเจ้าแป้นนั้นมีความคงเส้นคงวา เรียกได้ว่าเป็นจอมขุดของทีมชาติไทยอย่างแท้จริงนะครับ คนที่ 12 ครับ เป็นจอมขุดอีกคนหนึ่งครับ น้องแบมจิดาภานาหัวหนองครับ อดีตนางฟ้าลูกยางสาววัยทีน เล่นในตำแหน่งลิเบโร่ตัวรับอิสระนะครับ เป็นสาวจากจังหวัดกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำ อายุของน้อง 23 ปีครับ กับส่วนสูง 165 เซนติเมตร ปัจจุบันสังกัดสโมสร มูรอฟอัสเทอร์มินอล VC ประเทศอาเซอร์ไบจานนะครับ น้องแบมเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดี เป็นจอมขุดของทีมชาติไทย เป็นตัวความหวังอีกคนหนึ่งนะครับคนที่ 13 ดาวกัตติกาแก้วพินครับสาวจากจังหวัดนครปฐมถึงแม้ว่าเธอจะอายุ 30 ปีแล้วแต่ฝีไม้ลายมือนั้นไม่ธรรมดาเตะตาโค้ชอ๊อดอย่างแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าเธอจะมีส่วนสูงเพียงแค่ 168 เซนติเมตรเล่นในตำแหน่งบอลหัวเสาแต่ว่าดาวนั้นสามารถกระโดดตบได้ถึง 2.85 เมตรเลยทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับส่วนสูงแล้วถือว่าโดดได้สูงมากๆปัจจุบันนั้นเป็นกัปตันทีมสโมสรทรีบอร์ดแบนนครนนท์ด้วยนะครับคนที่ 14 ครับน้องใบเตยณัฐิมากุบแก้วสาวงามจากสกลนครนะครับอายุ 25 ปีสูงถึง 181 เซนติเมตรเล่นในตำแหน่งหัวเสานะครับสังกัดทีมสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคจุดเด่นของน้องก็คือการกระโดดตบสูงเกือบ 3 เมตรนะครับรูปร่างเธอสูงเพรียวหน้าตาน่ารักกระแทกใจกองเชียร์เลยทีเดียวครับคนที่ 15 ครับสาวเหนือน้องนกวิรัญยุพาอินจันทร์ครับจากจังหวัดเชียงรายส่งเข้าประกวดอายุของน้อง 22 ปีนะครับสูงถึง 183 เซนติเมตรเล่นในตำแหน่งตัวตบตรงข้ามหัวเสาน้องนกนั้นมีความครบเครื่องนะครับทั้งการเสิร์ฟการขึ้นตบการเก็บบอลแรกได้ดีนะครับสามารถที่จะสร้างโอกาสขึ้นเกมรุกให้กับทีมได้เรียกว่าเป็นตัวความหวังของทีมอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวครับสำหรับน้องนกคนที่ 16 ครับน้องกีตาร์วารุณีการรำสาวจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอายุ 24 ปี สูง 183 เซนติเมตรเล่นในตำแหน่งตัวบล็อกกลางนะครับสังกัดสโมสรนครราชสีมาคิวมิน CVC นะครับน้องกีตาร์มีหน้าตารูปร่างบุคลิกคล้ายๆกับอดีตรุ่นพี่เจ็ดเซียนอย่างปลื้มจิตถินขาวโดยมีการเล่นบอลเร็วและการเล่นบอลไหลหลังที่คล้ายๆกับพี่ปลื้มจิตเลยนะครับคนที่ 17 ไม่ใช่ใครที่ไหนครับน้องโบกัญญารัตน์ขุนเมืองสาวสวยจากสมุทรสงครามนะครับอายุ 23 ปีสูงถึง 183 เซนติเมตรเล่นในตำแหน่งบอลเร็วสังกัดสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคสำหรับน้องโบนั้นนอกจากจะมีลีลาการเล่นที่ดึงดูดสายตาแล้วยังมีรูปร่างหน้าตาที่ดึงดูดใจแฟนๆลูกยางสาวไทยด้วยนะครับคนที่ 18 คนนี้ต้องมาครับน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศสาวจากอำนาจเจริญนะครับดาวรุ่งพุ่งแรงสูง 173 เซนติเมตรอายุเพียงแค่ 19 ปีนะครับเล่นในตำแหน่งตัวตบหัวเสาสังกัดสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคนะครับถึงแม้น้องเฟิร์นจะมีส่วนสูงที่ไม่มากนักแต่ด้วยทักษะการตบบอลหัวเสาของน้องเป็นที่น่าประทับใจของโค้ชอ๊อดอย่างมากเป็นความหวังของทีมลูกยางสาวไทยในอนาคตได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับคนที่ 19 แฟนๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอาจจะยังไม่คุ้นชื่อนะครับสำหรับน้องทอฝันนุชนาถหอมพิทักษ์เจ้าของฉายาออนอุมาน้อยตอนนี้น้องอายุเพียงแค่ 19 ปีสูง 178 เซนติเมตรสังกัดสโมสรนครปฐม SSRU ด้วยสรีระของน้องอาจจะมีน้ำมีนวลไปบ้างแต่น้องเป็นคนที่โดดสูงนะครับเวลายืดตัวตบนี่หนักมากครับเรียกได้ว่าตบโหดเหมือนโกรธใครมา น้องมีของแน่นอนครับคนที่ 21 ครับ คนนี้ต้องมานะครับ น้องเนยกนกพรแสงทอง สาวจากลำปลายมาศบุรีรัมย์ อายุ 20 ปี สูง 170 เซนติเมตร เล่นในตำแหน่งเซตเตอร์นะครับ เป็นดาวรุ่งตัวความหวังอีกคนหนึ่ง สังกัดสโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมชลบุรีอีเทค มีฝีมือการเซตที่หลากหลาย อนาคตไกลอย่างแน่นอนนะครับ นี่เรียกได้ว่าเป็นตัวตายตัวแทนของเซตเตอร์รุ่นพี่ทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนอย่างแน่นอนนะครับคนที่ 22 ครับ จอมขุดฉายาโคจิมะเมืองไทย น้องอิง นิชากรวันสุขครับ สาวจากอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี น้องอายุ 19 ปี กับส่วนสูง 158 เซนติเมตร เป็นลิเบโรดาวรุ่งจอมขุด น้องอิงมีหน้าตาที่จิ้มลิ้มตัวเล็กคล้ายคนญี่ปุ่นนะครับ จึงได้ฉายาโคจิมะเมืองไทยที่มาจากนามิโนะโคจิมะ ลิเบโรสาวชาวญี่ปุ่นชื่อดังที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการรับบอลสุดเหนียวนั่นเองนะครับคนที่ 23 นะครับ น้องเอ๋ยกัญญรัตน์คำวง เป็นจอมขุดจอมงัดเช่นเดียวกันนะครับ อายุ 19 ปี สูง 168 เซนติเมตร เป็นสาวจากอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ น้องเอ๋ยเป็นคนที่รับเสิร์ฟยอดเยี่ยม มีหน้าตาละไม้ไปทางจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ ตาเล็กๆ มีทักษะการรับบอลที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เป็นลิเบโรอนาคตไกลอีก1คนนะครับคนที่ 24 นะครับ คนนี้ต้องจับตาดูให้ดีครับ น้องแคปหมู สุภาวดีพันวิไล หลานสาวย่าโมบ้านเองนี่แหละฮะ จังหวัดนครราชสีมา น้องอายุเพียงแค่ 17 ปีนะครับ แต่ว่าสูงถึง 188 เซนติเมตร เล่นในตำแหน่งหัวเสา น้องมีการตบที่รุนแรง มีเทคนิคดีนะครับ มีไหวพริบในการแก้ปัญหาได้อย่างเยี่ยมยอด อนาคตไกลแน่ๆครับสำหรับน้องแคปหมูนะฮะ คนที่ 25 ครับ น้องไอซ์ณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์ฉายากาบี้น้อย แห่งเมืองน้ำดำกาฬสินธุ์นะครับ ตำแหน่งก็คือเล่นบีหลัง อายุเพียงแค่ 17 ปี สูง 179 เซนติเมตร สังกัดสโมสรมหาวิทยาลัยขอนแก่นสตาร์วีซีนะครับ เป็นสายเลือดใหม่อนาคตไกล ครั้งนี้โค้ชอ๊อดนำมาร่วมซ้อมกับพี่ๆ รับรองว่าได้ประสบการณ์ไปเต็มๆเลยนะครับ กาบี้น้อยแห่งเมืองน้ำดำน้องไอซ์ครับคนที่ 26 ก็ต้องจับตาดูดีๆนะครับสำหรับน้องศศิธรเจตะน้องศศินะครับเป็นสาวใต้จากจังหวัดสงขลา อายุเพียงแค่ 17 ปี สูงถึง 181 เซนติเมตร เล่นในตำแหน่งบอลเร็วนะครับ ปัจจุบันเรียนอยู่ที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี จุดเด่นของน้องก็คือโดดได้สูง ตบหนัก บล็อกดี เป็นตัวความหวังในอนาคตอีกคนหนึ่งครับคนที่ 27 น้องเปียโนณัฐริกา วสาร สาวหน้ามนคนนครพนมนะครับ อายุเพียงแค่ 17 ปี สูงถึง 184 เซนติเมตร เล่นในตำแหน่งบอลเร็ว สังกัดสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค น้องนั้นมีทักษะในการเล่นบอลเร็ว ที่เปิดบอลบุกได้อย่างดีมาก มีความคล่องตัว จำชื่อนี้ไว้นะครับ เปียโนณัฐริกาวสาร เป็นกำลังใจให้น้องครับคนสุดท้ายคนที่ 28 ของรายชื่อนักกีฬาชุดนี้นะครับ ก็คือน้องกาฟิลณัฐนิชาแซ่เล้า สาวจากสุโขทัยอายุเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้นเองนะครับ สูง 178 เซนติเมตร เล่นในตำแหน่งเซตเตอร์ น้องกาฟิลนั้นมีการเซตแบบดิจิตอลดิจิตอลนะครับ เป็นการเซตที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน รับรองว่ามาเข้าแคมป์ในครั้งนี้ได้รับประสบการณ์อย่างเต็มเปี่ยมอย่างแน่นอน นี่ก็เป็น 28 รายชื่อของนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยนะครับที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในปี 2568 นี้ แฟนๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะถูกใจหรือไม่ทั้ง 28 คนก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวๆ ทีมตบลูกยางสาวไทย ให้คว้าชัยในทุกๆทัวร์นาเมนต์ที่จะทำการแข่งขันในปี 2568 นี้ คุณผู้ชมคิดเห็นเป็นประการใดพูดคุยกันมาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับช่องข้างสนาม ขอบคุณที่รับชมครับ